ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมานำ Diy อีก สอง ชุดที่เราผลิตนะครับสองชุดนี้ สอง ตัวนี้ครับเหมาะสำหรับนี่ในห้องในออฟฟิศประมาณนี้ครับจะชิลมากสำหรับชุดนี้ครับเหมาะสำหรับใครที่ทำงานออฟฟิศครับหรือฟังเทศฟังธรรมแนะนำเลยครับสองรุ่นนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับรุ่นแรกครับตัวนี้ครับผมครับ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับตู้จะได้หูจับไปอย่างนี้เลยนะครับผมครับนี่ครับเป็นรูปลักษณ์เป็นอย่างนี้เลยครับมีโลโก้เอกซาวครับข้างในก็มีดอก สอง นิ้วทั้งหมด สอง ดอกสลับข้างในครับพร้อมด้วยครับนี่ครับกระแทกหลังอีกหนึ่งตัวนะครับผมครับภายในมีแบตอะไรครบทุกอย่างครับผมแล้วก็มี volume เปิดความดังครับปรับเบสได้ปรับกลางแหลมได้สลับตัวนี้ครับผมฟังแบบชิลๆนิ่มๆแนะนำเลยตัวนี้ครับตอบโจทย์ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับผมและใครห้องใหญ่ขึ้นมาอีกครับมีพนักงานออฟฟิศหลายคนครับนี่ตัวนี้ครับตอบโจทย์เลย สามพันเก้าร้อย บาทครับตัวนี้เป็นดอก สาม นิ้ว สอง ดอกครับผมก็มีแหลม สอง ดอกอยู่ด้านข้างครับผมครับตู้ก็ได้นะครับโอ้โหยกไปอย่างนี้เลยนะครับผมรูปลักษณ์ตู้เห็นไหมครับสวยครับสำหรับตัวนี้ครับพิเศษขึ้นมาครับตัวเช็คแบตครับว่าแบตกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับผมสามารถครับเร่ง volume อิสระได้ครับมีเบสครับปรับเบสได้ปรับกลางแหลมได้สลับตัวนี้ครับผมครับตัวนี้ก็ได้คุณภาพเสียงที่ดีขึ้นมาอีก สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับผ่อนลมออกล่างครับผมเอกซาวด์ทำครับไม่เหมือนใครแน่นอนครับต้องมีข้อแตกต่างครับผมครับออกล่างดีไงครับเราสามารถตั้งกับพื้นได้ครับผมหรือตั้งงานภายนอกก็สามารถตั้งได้สลับตัวนี้ครับป่ะทีนี้เรามาทดสอบฟังเสียงครับผม
อ่าผ่านกันไป ยังยังมีอีกใช่ไหม เอาไว้รอบหน้า เอางี้พี่ไปเตรียมเค้กมาเดี๋ยวรอบหน้าผมจัดให้
จ้า
พี่ไปยืมเค้กเขาก่อนเลยเดี๋ยวเขากินหมด
โอ้ เตรียมมาใหม่ได้ ขนมครกขนมเบื้องฝั่งนู้นมี
เซเว่นมีขาย ยวนยาเลยวนนะมายวนยาเลใจว่า วีไม่รู้จะเรไปหากละ ซื้อเพยวน อายย้อน มา
ถึงอ้ายสิเมาซุมื้อถึงมือสิกำแต่ขวดแต่ความฮักแสนเจ็บปวดที่ผ่านมาบ่เคยพ้อดอกฮักจริงมีแต่ถูกทิ่มปะเป็นบ่าวขี้เหล้าจนไทบ้านซา บ่บ่เป็นท่าจักไผสิเอา ความจริงใจบ่ได้วัดกันที่ดีกรี เห็นน้องจังสี่ก็อย่าฟ้าวที่ฟ้าวไล่ คันน้องมักอายสิเศร้าเราให้ก็ได้ ขอแค่จริงใจและหากันก็พอ เปิดใจให้ขี่เรานะเปิดใจให้ขี่เรานะ ภาพลักษณ์ดูแย่แต่ฮักแท้เด้อน้องเปิดใจให้ขี่เรานะเปิดใจให้ขี่เรานะถึงอายมันแก่แต่ก็ดูแลน้องได้ คันบ่เสือก็ลองเบิ่งลองคบเบิ่งบ่เสียหาย เห็นอายมักเราแต่ก็บ่เคยตัวไผ เด้อน้อง
ครับก็ผ่านไปการทดสอบเสียงครับ แต่ละตัวก็ดังแตกต่างกันเพราะราคาครับผมตัวนี้ครับ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับ เสียงก็ออกจะประมาณนี้ครับผมสามารถนั่งฟังชิวคนเดียวเปิดธรรมะฟังเพลงแบบสบายๆทำงานแบบคอๆได้สำหรับตัวนี้ครับ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับผมครับและเพิ่มขยับความมันมาอีกครับผมสำหรับใครที่ชอบแนวเบสใหญ่ๆอ้วนๆมีพลังงานเยอะครับก็จัดตัวนี้ไปครับ สามพันเก้าร้อย บาท ส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับผมขอบคุณครับผม